เอา คลิปต่อมาพี่น้อง หลังจากเบิ่งก่อแล้วก็สานลายสองนอนออกไปข้างละสองเที่ยวไปกลับ มากะสิมาสานลายสองยืน สิไปเป็นลายสองยืนกะ ก่อนสิเป็นลายสองยืนกะ ตกกาบ คือเก่าหั่นละ ลายนี้ต้องมาก่อน ยกสอง วางสอง ยกสอง วางสอง ข้ามสอง ข้ามสาม ตอก 58 คู่ อันนี้ข้างละ 58 คู่ก็ถือว่าเป็นโตเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้เป็นโต คันตอก 60 คู่สิเป็นฝา เพราะว่าติบข้าวเฮา เฮาได้เตรียมไม้ตอกกำหนดไว้ส่ำนั้น แต่ว่ากะสำหรับพี่น้องเฮ็ดกะสิเอาน้อยเอาใหญ่กะแล้วแต่ สิเอาเท่าใดคู่ก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่าของเฮาหั่น เฮาเอาขนาดนี้ เพราะว่ามันเอาความสมดุลกับอันไม้ตอกสั้นยาวของเฮา ตอกสั้นตอกยาว คันตอกยาวกะ เฮาก็เฮ็ดใหญ่กว่าหั้นก็ได้ ตอกสั้นก็เฮ็ดน้อยกว่านี้ก็ได้ บ่ได้ตายตัว แต่สำหรับของเฮานี่ คำนวณแล้วใส่ไม้ตอกค่านี่ เฮ็ดส่ำนี้อันพอดี พอดีสมบูรณ์ สมดุลกัน สมบูรณ์พอดี ลงตัวเข้าคู่กันพอดี นะ บัดนี้ก็ลายสองยืน ลายสองยืนก็แยกตอกคือเก่าหั่นล่ะ ตอกคู่นี้เฮาแยกเส้นหนึ่งเอาลงหลุม เส้นหนึ่งเอาขึ้นเทิง จับขึ้นมาหมดทั้งลุ่ม ปล่อยลงไปสองเส้น ลุ่มเส้นหนึ่ง เทิงเส้นหนึ่ง อันนี้ก็จับขึ้นมาสอง คือเก่า นี่คือลายสองยืนนะพี่น้อง ลายสองยืน แต่ว่าไปธรรมดา ไปกลับธรรมดา
มีหยังลูก โอ้ย นี่ล่ะ เพื่อนนี่ล่ะลูก ไปเถอะ ลูกนี่ล่ะ สิคุยหวา ฮะ เออ ลูกสิคุยกับมันหวา เออ ไปโรงเรียนหวา หำ น้ำฝนตกบ่ลูก อยู่บ้านเขาก็บ่ตก บ่ บ่ให้ เอาแม่ลูกถามมันอยู่ เอาเถอะ เอามันก็สวัสดีครูครู สวัสดีคุณครู
กลับมันนะพี่น้อง กลับกันสิละ แยกคือเก่านี่ล่ะ
นอนอยู่ มาบ้านมันก็กินนมหลายอะเว้ย อยู่บ้านนี่มันกินเบิดเจ็ดแปดกล่องเลยนะ เอาไปสามกล่องเมื่อวานมันกินเบิด ก็มือมันเหลือคืนมากล่องนึง เอานมโรงเรียนให้มาสองกล่องเมื่อวาน กินก่อน นมมันเป็นผงนะ ก็เลยถามเขา เรียนแจ้งมันว่ามันกินหลายอยู่มื้อทีแรกนะ น่าจะถามเขาก่อนว่าเขาให้มันกิน เออ เอ้า เขาเว้ามื้อไปประถมเห็นเขาว่า มีแกงจืด มีพะโล้ มีอัน มีอีหยังก็เขาว่านะ มีสามสี่อย่างนี่ล่ะ มีน้อยอีกเขาว่านะ
ลายสองยืนเด้อพี่น้อง สานแบบไปกลับ สานแบบไปกลับ
5 โมงนี่เขาก็เริ่มเอาให้กินแล้ว แล้วเขาก็ 5 โมงกว่านี่เขาก็เริ่มเอาหมอนแล้ว
เสียงเพิ่นเว้าโทรศัพท์ก็ดังๆ ดอกพี่น้อง
บ่าย 3 เขาอยากไปส่ง 9 โมง บ่ไปเช้าหลายดอก ได้อยู่ แต่ว่าเขาบ้านบ่ให้เกิน 3 โมง เอาจักเห็นมันเอ็ดจังซี่แหละอยู่ ปาก ตา ผม มือ หู คันไปซ้อ คันไปซ้อมันแล้วมันบ่เว้า คันมันบ่ซ้อ คันบ่ซ้อมันเว้าขึ้น เมื่อวานนี้มันฟ้อน มันฟ้อนที่เป็นเสือ คันไปซ้อมันบ่บอก แล้ววันนี้อันไปอาบน้ำให้เมื่อแลงวานนี้มันบ้านเสือ สวัสดีค่ะคุณครู ว่าซั่นว่า สวัสดีค่ะคุณครู
คันแห้งก็สีดน้ำพี่น้อง นี่สานไปกลับนี่เพิ่นเอิ้นลายหนึ่ง เฮาสานไปกลับนี่ ไปกลับ ไปกลับนี่สิได้ลายหนึ่ง นี่แหละได้ลายหนึ่งเนี่ย สิเอิ้นเป็นลายหนึ่ง อันนี้มันสิเป็นสานแบบไปกลับเด้อพี่น้อง นี่ ตัวลุ่มนี่ไปกลับได้ลายหนึ่ง อันนี้เฮาสานไปขาเดียวก็สิได้ครึ่งหนึ่งของลาย แต่ว่าบัดนี้สิเป็นไปจกให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ คันไปจกมันสิเป็นไปลายหนึ่งเลย มันสิได้ลายหนึ่งเลยคันไปจก แต่เบิ่งมันสิเป็นพักกันอยู่ จกไปเลย วิธีไปจกนี่ก็คือ เอาขึ้นมาเส้นเดียวนี่พี่น้อง จับเอาเส้นในสุดขึ้นมาเส้นเดียว แล้วก็ปล่อยลงไปสองเส้นคือเก่า แล้วก็ปล่อยเส้นนี้ทับลงไปอีก แล้วก็จับเอาเส้นในสุดมาเส้นเดียว แล้วก็ปล่อยเส้นนี้ลงไป เส้นที่เราจับขึ้นมานะ แล้วก็จกเอาเส้นในสุดอีกคือเก่า แล้วก็ปล่อยลงไป ปล่อยลงไปสองเส้นคือเก่าหั่นล่ะ แล้วก็ดึงขึ้นมา ดึงขึ้นมาเส้นหนึ่ง แล้วก็ข้างซ้ายนี่เราปล่อยลงไปสองเส้นคือเก่านะ บัดนี้เราก็ปล่อยเส้นนี้ลงไป แล้วก็ไปจับเอาเส้นในในสุดขึ้นมาเส้นหนึ่ง ในสุดขึ้นมาเส้นหนึ่ง แล้วก็ปล่อยลงไป จึ๊บ นี่ แล้วก็นี่มา จึ๊บ นี่ นี่ บัดนี้เราสิมาจัดให้เบิ่งบัดนี้ นี่ แตกต่างกัน ไปเที่ยวเดียวนี่มันสิขึ้นลายหนึ่งเลยพี่น้อง แต่ว่าอันนี้เราไปแบบไปกลับ มันสิขึ้นเคิ่งเดียว มันสิไปแต่ฝ่ายนี้ ลายมันสิขึ้นไปฝ่ายนี้ แต่ว่าอันนี้เราไปจก ทั้งๆ ที่ไปไปเที่ยวเดียว มันขึ้นทั้งสองข้าง นี่ อันนี้คือเป็นการไปจก ไปจกนี่มัน สมมุติว่าเราเอา 22 ลายนี่ มันก็สิได้ไปได้เฮ็ดแค่ 22 เที่ยวเท่านั้น แต่ว่าคันเราไปธรรมดามันสิได้เฮ็ด 44 เที่ยว ไปกลับ ขึ้นมาเส้นเดียว ปล่อยลงไป เอาขึ้นมาเส้นเดียว ปล่อยลงไปสองเส้น คือเก่าหั่นแหละพี่น้อง อันนี้ อันนี้คือไปจก คันพี่น้องเฮ็ดก็ลองสานเบิ่ง ถ้าพี่น้องอยากเฮ็ดเป็นก็ลองสานเบิ่ง ปล่อยลงไป เอาขึ้นมาเส้นเดียว ในสุดแล้วเด้อพี่น้อง ในสุดเลย นี่ แล้วก็เอาสองเส้นนี้ลงไป แล้วก็วางทับลงไป นี่ เอาสองเส้นนี้ลงไป แล้วก็วางทับ เส้นเฮาขึ้นมาเส้นเดียวนี่วางทับลงไป แล้วก็ไปจกเอาเส้นใหม่ขึ้นมา จิกนี่ ปึ๊บ จึ๊บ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  นี่คือไปจก แตกต่างกันก็คือ ไปรอบเดียวได้ลายหนึ่ง ไปรอบหนึ่งส่ำกับเฮาอันสานอันไปกลับสองเทื่อ เส้นในๆ สุดเลยพี่น้อง เส้นในๆ สุด ปล่อยลงไป แล้วก็ดึงเส้นนี้ขึ้นมา ปล่อยทับลงไป ปล่อยสองเส้นนี้ลงไป สองเส้นคือเก่าหั่นล่ะ แม่นเฮาปล่อยไป เฮาไปไปกลับก็แบบเดียวกันกับสองเส้นคือเก่า นี่ ต่อกันไปเลย นี่ ปึ๊บ เนี่ยมันจะเป็นพักกันอยู่เนี่ย อันนี้คือเป็นการไปธรรมดา เป็นพักอยู่นี่ ได้ลายข้างเดียว อันนี้มันสิไขว้กันเป็นสอง เป็นลายหนึ่งเลย เป็นส่ำกันกับเฮาไปสองเที่ยวไปกลับเลย คือเก่า ไปรอบนี้ไปจนสุด ให้พี่น้องเบิ่งจนสุด แบบเก่านะพี่น้อง ไปเรื่อยๆ ชึบ ไป คือเก่า ไป เหมือนเดิม ไป เหมือนเดิม ไป ปึ๊บ ดึงเส้นในสุด ขึ้นมา ปล่อยลงไป ปล่อยสองเส้นคือกันกับไปกลับหั่นล่ะพี่น้อง แต่ว่าเวลายกของยกเส้นเดียว ดึงขึ้นมาเส้นเดียว แต่ว่าปล่อยลงไปสองเส้นคือเก่า แต่ว่าคันเฮาปล่อยไปกลับ สานแบบไปกลับหั่น เฮาสิดึงยกสองวางสองไป นี่ จึ๊ก นี่ไปจกเข้ามาฮอดละ บัดนี้นี่มันสิต่างกันอยู่จั่งซี้ หม่องไปจกกับไปกลับธรรมดา สิต่างกันเห็นบ่ นี่ มันสิเป็นแบบนี้ เพราะฉะนั้นก็ข้างนี้ หม่องนี้เฮาสิได้สานกลับคืนอีกเทื่อหนึ่ง จั่งค่อยสิท่อกันกับหม่องเฮาสานมานี่ สานคืนก็บ่ยาก นี่ นี่ข้างนี้เฮาก็ยกสองขึ้นมาปั๊บ ยกสองวางสองปั๊บ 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 คือเก่า จึ๊บลงไปเรียบร้อย จอดกันแล้ว เนี่ย สานอันนี้สองไปกลับสองเที่ยว ไปกลับจั่งค่อยสิท่อ เฮาสานจกเทื่อหนึ่ง นี่คลิปนี้เอาให้เบิ่งเทิงไปจก เอาให้เบิ่งเทิงไปแบบธรรมดาไปกลับ พี่น้องมักแบบใดก็เฮ็ดเอา เบิ่งเอา สำหรับติบข้าวลายสองยืนเด้อพี่น้องเด้อ นี่ล่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ให้พี่น้องเบิ่งสองอย่าง หวังว่าคือสิเข้าใจ ก็ขอจบไปเพียงแค่นี้ คลิปหน้าสิเป็นตอนใดก็ว่ากันใหม่ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงแค่นี้ สวัสดีครับ